ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าห้วยลาด อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ เป็นศิลปะคล้ายๆจีนครับ สถาปัตยกรรมคล้ายๆจีน ผสมผสานกับฮินดูครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมามากมายครับ ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดมาด้านบนแล้วครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ ไปไหว้พระกันครับ จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวครับ ไปกราบพระกันครับ ตอนนี้ก็กราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในศาลานะครับ โอ้โถงใหญ่มากครับ กราบอีก3ครั้ง
เล่นเพลงธรรมดาปะ
ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาไหว้พระกันครับ เป็นต้นเงินครับ ต้นเงินกฐินครับ